หลังจากเข้าไปว่านแหมาพี่น้อง เหลือซ้ำนี่แหละครับเอาไว้ให้กินแลง เขากำลังตำมะฮุงอยู่ครับตำมะฮุงกับ เผาปลากับต้มปลาครับผม ทักทายกันครับ ปลาคอใหญ่พี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันเป็นอันว่ามันเป็นอันนี้ก็ เป็นคนแบบ
เดี๋ยวเราต้มปลาตำมะละกอ
แค่
เดี๋ยวอาบน้ำกันครับ
ที่
บ้านนี้
มันถึงก็
ทักทายกันได้ครับผม
โอ้มันเงาใช่ไหม
ทักทายกัน กินข้าวบ่ายโมงครับบ่ายสอง
ไม่อยู่เรื่องนี้
สวัสดีสี่คนครับผม
น้ำ
อ่าเข้ากล้องเข้ากล้อง
มา
กินข้าวกินข้าว
เอาไปนั่นนักย่านรถเขาปิด วันเมื่อคืนเขาปิดนะ
กินข้าวเที่ยงซุ้ม
ไป
กันครับพี่น้อง
รถไปยัดเลย สามโมง เออ ตรวจแล้วแล้วจะไปยื่นเพราะว่ามัน
เนี่ยตัวบ้านเขาใช่ไหมวะ
สวัสดีสิบคนครับผม
เจ้าไปยื่น
เออ
เออเฮ็ดใบโอนไง จะมันสิปรับ
ได้แล้วต้มปลาแล้วแล้ว
เดี๋ยวเงินกันก็ได้วะกินเลย
เออ เนี่ยใส่นะผู้บ่าว
สวัสดีสิบคนครับ
เป็นผู้ใส่
ฮัลโหล ตั้งใจ
ผู้ไทยวะ
ฮัลโหล
ไทย อยากเรียนแล้วเป็นนักเรียนเลย ผมย้อมมือเข้ากี่ไหมผมยกแขนให้เด็ก ผมบอกเพื่อนว่านี่สวย เวลาท่านพ่อจะเบียร์ไปจากใช้ใช้ยังเข้านี่
โอ้อยากไล่น้ำนี่เลยนี่
อาบน้ำ
โอ้น้ำไหลเสียงก็ก็นี่
มาเนี่ยฟัง
น้ำ ว่าว่าอยู่
เอาไป
ไป
เสียง
เออเสียงปั๊มมา
น้ำไหม
ได้ออกโทรทัศน์พุ่นเด้
เย็ด
เออเอารถทัศน์เอาทัศน์กินให้บ้านกินข้าวไหม
ปั๊มน้ำเสียงดังเฮือนทางคางบ่ได้นอนมาซั่น
ไม่
ตู้นั้นเขาจะเปลี่ยนปั๊มให้แล้วก็ยังบ่เซาคืนอยู่
แล้วแล้ว
มันได้เกิดไปเองว่า
ตำมะฮุ่งต้มปลาแล้วแล้วครับ
มันดังเลย
บ้างไง
มาปั๊มน้ำเฮือนทางดังหลายแล้วนอนบ่ได้นะ
ตำบักหุ่งต้มปลาพี่น้อง
เอาสิแล้ว
ออกรายการกัน
สวัสดีห้าสิบแปดคนครับผม
คนไปบ้านอยู่
อันการ จอดรถขวางกันข้างกันยิงกัน
เอาปลาข้อใหญ่แล้วลอกหนังออก
ไม่ได้อยุหันไปตั้งไว้กินเอา
ก้อย
ไว้ มารัดฮะ
มาด้วยทางมั้ง
แล้วผมก็ตอนนั้นยังเคยกินน้ำเบิ้ลเจ้าหน่อย
น้อยน้ำกินเบิดเบิดเบิดมือละแพ็ค
แซ่บอีหลีกินน้ำแซ่บเป็นแนวอื่น
มาไหม จุ่มน้ำ
ที่เขาไม่เหรอ น้องอันนี้ก็ดังเลยเนี่ย ปั๊มน้ำจุดพัดลมดังเลย
น้ำกระดังอารมณ์กระดัง
พวกเอาเอาเอา เดี๋ยวเก็บผักขึ้นไปก่อน
เป็นตรงนี้เขาพักอย่างไร
เอาแต่กินนี่นะ
เขาตัวใหญ่พวกมันนั่นสุก
อาจารย์ได้เอาซ่อนแล้วไป ซ่อนยัง
บัว
ว้า
ซ้อนจะเอาซ่อนเขา โอ้ยนั่งเงินเดี๋ยวจะเอามาให้ดอก
แล้วพักกันกินนี่ป่ะ นี่เราเอาแก่แล้วเนี่ย
โอ้ยมันไข่รถตัวเลย
เมื่อตัวไม่ใช่วัดแล้ว
เอาไปตึกได้ไว้แพ้
แต่บุคุณ
ต้องปล่อยไว้นะเช้าตึก
ถ้าอย่างไรมันมีปลาเต็ม
ถ้าก็ตึกโยนตึกเอาทีละสองสามตัวว่าได้กินแล้วกันแล้ว
เอ๊ะ
โอ้มาหาเลย
ถ้าอย่างไรมันมีปลาเต็มบ่อ
แม่แม่เดียวมันจะเป็น
ไล่สดทั่วโลกเลยเนี่ยที่เหลือเนี่ย
มีหอดย้ำน้าอยู่ให้น้าอยู่
ช่องยูทูบจะเห็นเบิดทั่วโลก
มีอะไรอยู่น้า
อ๋อเดี๋ยวเอาที่บอยเขาขับรถดาวเลย
ก็จะบอกมี
เอาเห็นไหม
เขาแบบอยู่ในผู้คนไทยกัน
ปิดปิดไฟน้ำเลย
ไม่ยูทูบไทย
ไม่บอก ไข่แล้วไปที่บอกที่บอกเท่า
บอกว่านี่เลยเว้ย กินแค่ผู้คน
เป็นขี้ไข่น้ำมันก็ขึ้น
เอาจานมาน้ำแดง
ดังนะจ้อย
ใส่เบ็ดกับบัวลงทอดดินมันค่าขี้ไข่น้ำ
ไม่น่าเป็นไง
ได้ รอเจ้าผู้ชาย
ปิดไว้
ฝากเกี่ยว
โอ้ยเสียหายแล้ว
มามันก็ดูใส่น้าทุกจานแก้ว
ทั่วโลก
เจ้าวะ
อันนี้ก็
ทั่วโลกแล้ว
อันนี้ก็เนี่ย
เรื่อยเลย
ตัวต่ำเนี่ย
เอามาเป็นงาน
รถต่ำในเนื้อมาเลย
มาที่ทะเลว่ะ
เรื่อยไม่ได้ตกเลย
ถ้าคนปกติ
ไม่อยู่นะ
ได้ชื่อเรื่องว่า
ลูกลูก
ดำหน้าแล้วใกล้เลย
ได้ด้วยเลย
ไล่สดได้แล้วสด
มันต้องกินแค่น้ำแม่
นั่ง
บ้านแค่คุย
เขาคนเขาไปบนนี้ เพื่อนบนต้อง
เอาเจ้าโทรศัพท์เจ้าเห็นผมเห็นว่าเจ้า
เอามา
ต่ำบ่ได้นั่งแล้วลุกบ่ได้
นั่งเป็นยัง นั่งที่ไหนหลัง
ได้กินหัว บนใส่
ยังเยอะเลย ผู้มากินไทย
ดีใจรบเนี่ยลูก ถ้ากันตึกกินวัดแง่สองต่างทาง
บางทีก็เป็นสมัครก็ซื้ออยู่
เพราะว่าปีนั้นไหลเลยอยู่นะ ไหล แล้วบอก
ได้เฮ็ดงานหรือเปล่า
ดีมันหมดเลยนะ
สวัสดี สี่สิบสี่ คนครับ กินข้าวครับพี่น้อง ตำบักหุ่งต้มปลา
ใช่ไหม เยอะ
ก็ขายให้
เด้อ
ย่อยไหม ตัดเข้าแล้ว
ต้มปลาครับ ต้มปลาคอ ว้าว
ได้
มาได้พี่น้อง
ตัวกินข้าว กินต้มปลานะ
ครับ
แล้วตัวกินข้าว
จ้าเลย
ผมไป มีหอกไปเลย
เอ้พี่น้อง
โอ้นะเบิ่งตัวเผารู้นะ
สวัสดี หกสิบเอ็ด คนครับผม ว้าปลาคอ
โอ้ไม่ถึงรวมคนแล้วเว้ย
เอา ให้ประธานเป็นผู้เปิด
ท่านเจ้าของสาครับ เจ้าของสาอบต โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่บ่สองโลป่ะนี่
แล้ว
ตัวนี้ละย้ายเขาห้องให้น้ำเลย
<laughs> มาเด้อครับมาเด้อกินข้าวเที่ยง ได้
ว่ากันดู
ในเขาห้องน้ำรุ่นนี้ นั่งทับกับบอยู่นะ
คือจันญาติแล้วหมดนะ
อืมนั่งทับนิมนต์ออกดากพุ่นนะ
ปากแมว
เรียกเลยมันตัวใหญ่เนี่ย
เลี้ยง
บ่เด็กคนไหนแค่แค่ตัวใหญ่ตัวนี้
น้ำเบี้ยของเขา
น้ำเพียงหัวเข้านี่นะ มันจะไปใช้อะไรมันก็ตายแล้วก็
น้ำฝนมันบ่ออกว่ะ
บอก มันใหญ่บ่
ตัวใหญ่นะ
แต่ว่า
มันจะปีแล้วบุเนี่ย
โอ้
สามปีแล้วมั้งเนาะ
หากินเอาหัวตัวอีก
และ
เอาคืนนึงนะ
แล้วกินกบกินหน่อย
กินอิ่มแล้วก็เลยกินต่อสัก
มันใครกับบ่สุกโอ้ยเบิดแล้วไปหมดแล้ว
เอาไป
ตกปีนท้องมันขึ้นเนาะ
เออแกะแกะ
เอามันบ่สุกหวะ
เดี๋ยว
โอ้โซ่กล้องอย่างดี
มันตัวใหญ่โพด
ไอ้ข้าวแขนเด็กน้อยเนี่ย
เออ
มันก็บ่สุกจักร้อน
ใหญ่โพด
เอาคือพอพอ
แล้วเปลี่ยนทองมันขึ้น
ตัวโจ๊ก ตัวโจ๊กเอาแล้ว แขนไปแล้วไว้ผมเลย ตัวมันจะ
นะว่ามัน
ตัวตัวตัว
เอาไปน้องเอา
มันก็ยังแรง กินบ่ได้เงี้ย
อืม มีใครมาทำไมเนี่ย
คันบ่อุ่นกินบ่ได้
เนี่ยก็เข้ากับตับแล้ว เขาพุ่ง
บ่บ่เขาเป็นแล้ว
ว่า
พันเก่า
โอ้ยบอกแล้ว
แล้วเอาข้าวเก่ามากินนะข้าวเก่าตั้งแต่ปีนะพูดนะ
เอาใหม่เก็บไว้เดี๋ยวมันเป็นให้เป็น
ข้าวใหม่เก็บไว้แล้วมันก็เป็น
มันเก่าซะก่อนสิ
มันเก่าแล้วก่อนให้มันเป็น
เป็นเก่าเบิดมันก็มาเป็นเก่าอีกมันก็เป็นเก่าอยู่เรื่อยจ้ะ
บอกคนเลยไปขาย
เพราะว่าเข้าไปยังมันก็เหลืองก็
อืม
เออบ่ได้กินเขามันแซ่บมันขอ
เขาเหลืองก็ห้านะ
อืม แค่ไปเมืองแล้วมันเข้า
น้องมันรันเด้
ปีลำใดก็ที่
มันกินละ
มาไปเก็บผักกระถินนี่เลย
หาเฮียมึง
มั่งมั่งมั่ง
มันไปการ
ไอ้ขอปลาก็บ่สุกจับ
ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ปวด
ดูดิต้มตัวใหญ่แล้วเผาต้มน้อย
อืมแต่มันคงใส่หมก
มีโต๊ะนั่ง
เจ้าได้เอามาขวายเสรีมาไฟว่ะตุจับ
ปล่อยเบิด
อืม
ผมมาเลี้ยงเด็กแรกผมมาเลี้ยงอยู่เทียงหน้าน่ะ มันเลี้ยงแดงผมบ่ใหญ่ก็
มันคือมีน้อยเดียวผมเลยเอามากินละ
หลายอยู่
โอ้ยอยู่หน้าทาง
ไข่มันแดงจริงๆตัว
ไอ้เต็มว่าแบบนี้ดับน้ำเป็นตัวอย่างตัวอย่าง
น้องบอยนั่งนะน้องบอย
นกกิน
นั่งนะ
เดี๋ยวผมทานหนึ่งปลาอยู่
ก็อยู่ในสาน่ะ
อืม
ไปเผาปลาอยู่ แล้วเผายิ้มเด้อลุง
เลี้ยงแล้วมันตายหรือเปล่า
งานก็ไข่เต็มอยู่แล้วแบบนี้
ปลาหวานหวานเลย
มันบ่มีนะ
สวัสดีครับสวัสดี
ซื้อน้ำเขา
มันเลี้ยงยากเด้
เที่ยงมาดีต้องอ่ะ
ย่านแต่มันไปลงไปกินเขาก็ดับ
กินข้าว บายครับ
มันเลี้ยงมันจะเลี้ยงยากเลย
โอ้ยดอกหอยไว้ปล่อยให้แสงกันแท้ละ
คือเป็นราคาแบบหอยเชอรี่
เลี้ยงได้สามสี่สิบบาทเนี่ยได้หน่อยมาเป็นกระสอบปล่อยลง
ไม่เห็นเปลือกมันเต็มคู่ตายทางซ้ายเลย
หอยจูบ
หนูนะ
ซื้อมาปล่อยตั้งหลายแล้ว
ตังรับตังเขาว่าให้ ว่าไปเทลงเทลงเทลงตาหน่อยน้อย แตกไปตาหน่อยใหญ่คนไข่เปี้ยแดง
ไอเต็มแต่ว่าบ่เห็นตัว
ลุงแก้วปะเนี่ย
วันนี้
เขาจับ
น้ำบกมันบ่ไม่บ่
เอาว่าเราจะเป็นตัวเป็นไง
ดูนะ เขาบ่เห็นสัก
พอพอพอ
กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงานเนี่ย
ไปเกี่ยวหญ้าแล้วนั่นกับป้อ
ที่ตั้งมกกบตมเลย
หมูกิน
มายายชวนกินข้าว
ไม่ถึงเขาครับ
เออ คนละเช้า
เพราะว่าไปเอา ออกจากตากล้องออกจากอันพอ มันจากหน้านะ ไปลง
ก็บอกบอกหอยจูบพันกระเสียดมากินบ้างนะ
เอาไอ้ตักปลาคือบอกไข่มันมีไข่อยู่เลย
เด็กแบบนี้มันบ่แซ่บหรอก
เขายังค่อยมือไง
คุยนั่งบนน้ำไปลงนั่นนะ
ไม่ย้อนมา
พี่น้องไข่ปลา
ไม่จุกยังไปเทลง
เอาหมกพระรับไปที่ไหน
เก็บกระถินท่าน
เอามากินเลยกินเลย
แล้วก็ชุบดอก
พักพักพัก
วันมากินปะ
กินเดี๋ยวมันเข้าปาก ไปไปเข้า
เอา
โอ้ย
ไอ้ตำตำส้มลูกวิพักผมยังไล่คานไปหาพัก
โอ้
มันบอกคือ
เอานั่ง
นี่พวกกระถิ่นนะ
นั่งก่อนหัน
ลองรถ
กินทอดน้ำโคกคนว่าเดี๋ยวนี้
อ๋อมันบ่มีน้ำกินนะกินแต่น้ำมันก็
อืม
บ่แซ่บ
มีเก้าอี้บ่
เด้
เนี่ยโต๊ะอยู่นะเนี่ยโต๊ะนะ
เอามานั่ง
น้ำกินเด้
เออ
ที่คอเพื่อยังก็จะลงอยู่ป่ะ
อืม
ฮะฮะ
ที่ปาก
ที่คอเพื่อยัง ก็จะลงมา
บ่ห้าม
นี่ก็
บ่ห้าม
สองห้า
เอาทิมมา
อืม
ที่ไปซ้อมมาได้ป่ะเนี่ย
ได้
ซ่อมทิพเขา
มุ้ยห้างตัวนี้ก็อยู่นะ
มีบ่ ผมอยากได้อยู่ ของผมมันแย่เท่าให้แล้วมันนั่น นึ่งไปมามัน มันฟุยนะ ผมเลยเอาอันนั้นป้าป้าไปมันเลยแกฟุยอีกแล้ว
ข้อที่ที่หนึ่งใจว่า
นึ่งอยู่มันเนี่ยนั่นมันพูดแต่ทุ่มดูสิมันบอกคือยังเออมัน
โอ้ ยมันกินไหลมันกินไหล
บ่มันนะนะมันมีสารเคมี
อืมสาม
แต่ว่านอนรับใจ
ชอบอยู่ที่ แต่ว่าถ้าแต่เรียนนี่ได้ป่ะอลูมิเนียมคือเขาหุงเขากันนะได้อยู่
อืมเก่าหวดซื้อหวดเนี่ย
เออตัวใบ
ใบเบอ
ไม้ไผ่เขาไปแล้ว
ห้าสิบหกสิบบาทอืม
บอกเขากำลังออกแบบอยู่เขาเดี๋ยวไม้ไผ่ใหญ่ผ่าปูแล้ว
บ่มีวะเดี๋ยวนี้
ฮะ
บ่มีวะ
มีเขาที่ออกแบบให้บุคือหมูนะเอาไม้ไผ่ป้องมันใหญ่ๆแล้วกัน
ว่า โอ้
เฮ็ดก้นแล้วกับผ่าบานดอกแล้วกัน ติดต่อน้อยๆสารออก
เดี๋ยวหามอหนึ่งไว้
เอาครับ
อืม คนมันกัดพ่อครับเป็นมันนึงเพื่อนตะกี้กับนี่ก็ตะกี้เขาตัดมอนึง เพื่ออยู่ใส่ก็ให้เป็น ตัดก้นดอกแล้วเอามางุ้มใส่กระทะเด็กกันบ่เท่อยู่
เอากูมาสร้างนะ
บอกนั้นอกไก่ไฟไหม้ถึงอะไร
ฮะ
บอกนั้นอกไก่ไฟมาล้ำไหม้ปั๊มว่า ไหม้รถไถ
เมื่อไหร่
น้ำนะลงนะคะ
เมื่อไหร่เถอะ ข้าว
แต่แบบอันนั้นเผาขยะก็ยังว่าไม่ไอ้ ลงเก็บของนกน้อยอุไรพร
เป็นว่า
อ่าก็มันว่า
ไม่ได้
ตัววางลุงผู้ชายไปไม่ป่า ช่วยเวลาเนี่ย ให้ป่าจะป้อมนะ
หลานนั่นมา
งั้นมันสวยเมื่อตัวผมลงมา เก็บตังค์กับตัวหนูเลี้ยวไปประตูเมียง เดี๋ยวยิงถึงเนาะ ช่วยผมมามันท่านยังบอก มีเขา
เดี๋ยวเฝ้ายิ้มนะตุ๊กแก้วโอ้ยเผาตัวมันไง
มาเลยครับเขาทุกอย่าง
เดี๋ยวเมื่อบ้านไป ตัวนึงให้แม่
ดีไงเหรอดีมันแดง
เดี๋ยวเราไปต้ม
หืม
กับคนใหญ่ไม่ได้กิน
ไป โอเคไหว
วัดจงไว้ให้ลุงศักดิ์ตัวนึง
วาง บ่อยวางแผนไว้อยู่
บอกจุดอะไรนะ
ให้กินของอิ่มแล้วก็ปลาเผากินกับ
ฮะ
แม่น
เหล้าขาว
ฮะเอาไป ไปไปตึ้งยังอยู่อ่ะ
งานไปกับลุงเนี่ย
ที่เห็นเห็นจอดๆอย่างนี้
ไปลุงศักดิ์แล้ว เยอะ
ไปซ้ายไงไปตึ้งไง
ผมเป็นแผนกผม
ก็จะมันจ้างก็มาป่ามันหรอ
ไอ้จะเล่นหาแหอยู่โอ้ยตัวดังเรื่องก็เอาขึ้นดู
จ้าง
ปลาเผานี่มันมันแรงกว่าไอ้สัส
ลาให้อิ่มกินอิ่มกินเขาแล้วนี่มากินกับเหล้าขาวทีนี้
บอกเพราะมันแบบนั้นแล้ว เผาก็อบเลยอบอ่ะ
โอ้เปล่าใกล้แล้วล่ะ
ผมไป ปิ้งให้กูคนกินติดใจอะไรแทหลัง แทสันหลังเขาแบะออกไง แล้วปิ้งอ่ะ
อืม
ถูกไปพร้อม จุดประโยชน์ยวนที่
เพราะอันนี้หมดแรงไปกลมอุดนอนอยู่ มันติดปานอกไว้บ่
สองโลสองโลพุ่นเนาะ
เหนื่อยหวาดเลย
นี่วะ
ไปทอดแมวอีจันแล้ว
โอ้โห เราอยู่นะ
เออมันยังตัวน้อยอยู่
นั่งทำโบโยเนาะมนออกพ้นเนาะ
ยืมไงยะเท่าไปแล้วห่างตั้งขาดแล้วผมเรียกมาขึ้นมันอยู่ยันแบบผมเวียดเฮียขาด
โอ้ลูกแห่ยังวะนะ
ลูกหาผมยังวะอยู่ไหน
มามาให้วะ เอา มามาขึ้นไปฮะมามามา
บ่ก็แล้วมา
อยู่เพียงบ่ฮะ
ผมจะไปให้ย้ายนั่นนักนะ
บอกว่าอยู่เพียงนั่งอะไรนี่บ่
บอกบอกแล้วยังบอก
เอาแล้ว
ก็ได้เอามา
นั่งบ่ เดี๋ยว
น้ำมันแล้ว
น้าก็จะบ่เห็นบ่เดี๋ยว
ค่าของห้างหรอ
แต่ว่าเมียผมว่าผมลื้อไว้เถอะ ไอ้แก้วไปหามันบ่เห็น เราลื้อไว้นะว่าเรื่องมันคือบ่หามันขาดไปแล้ว
กระดูกบ่มีตรงนั้นมัน
คนที่ยากเนาะ มีโต้มีเสือ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อยู่มัน ที่กับกวางอยู่แล้วนะ
มันสร้างหาได้นั่น เดี๋ยวปืน
มันเข้าสารอยู่แล้ว มาพวกพวกเลย
ลูกแหรักคือให้กับอย่างเนาะ
ไม่หลาย งมบ่เห็นปลาไม่กินอืม
งมบนว่า
เรื่องเลยคือให้เอาไปว่าไว้ข้างเฮือนคืนเดียวเสียแหเพีย
คือออกคือ สุดแขนสุดขานี่
นี่เนี่ยนี่เนี่ยใส่เราเนี่ย
เบิดถ้ามีไก่ตะกี้
ใช่งมงมบ่เห็นแล้วบัดนี้
พวกถามทุกซอยผมมีแหมาแลกไก่แบบนี้ ซื้อไก่แล้วยังได้แหแบบดำเลยนะ มีความมั้ย
เขาป่าเขาก็ซุก
อาทิตย์หนึ่งพันสอง
นะอย่างนี้ตึงนะ
พูดดี
มันก็ค้างมา
มันจะไหวไปสามนี้แล้วมั้ง
ทั้งตัวมันมันบ่ ดีมันมันบ่
ผมจ้างเขาสาย
มันได้ที่เนี่ย
สองสองร้อย
หาตู้อีกสองร้อย
สองร้อยผมจ้างสารนะ
พวกสามร้อยหก
หาตู้ไป
เอาไปให้
ว่าป่าก็บอกไปกินเนาะบอกเขา แซ่บเลย หวาน
มันบ่ทันมีผล
มันมีผล
คนบ่ได้เร่งนะ
เห็นบ่
แต่มันออกให้หน้าแมนแล้วแต่มันใครอ่ะ ย่างไก่ซาไปเถอะ
ป้อมไข่แล้วฝนตกมันออกไข่แล้วแม่
บ่แต่มันบ่รู้เรื่องป่าทูเนี่ยไข่ทุกย้ำอีหลี เบิ่งไหม
มันตกปล่อยเขา ใกล้กันดอกลูกมากรถเป็นแสนมา
กินแล้ว
เป็นไงไก่กันไงไก่กันไงคนเนาะ
ใครแบบไง
ไข่ทุกย้ำแต่ปลาเค็งกับไข่จ้ะ
นั่น
ตัวตัวบ่มือกับไข่จ้ะทุกมื้อ
จากปกติป่านจะใครเขาพรรษามา
อืม
แล้วแต่ช่วงเขา
วางไข่เนี่ย
ออกมาออก
มันก็ไปออก
ไม่ได้วางไข่
ช่วงตัวเราออกมาให้นายแล้ว
ตกกลางก็ออกไข่ต้อง
แล้วก็ได้ได้แม่นกอกลูกพ่อกันมานะ
อืม
มากับแบบเพี้ยนเลยไทย เรื่องไปซึกนะ
มาทำข้าวทำ
แล้วป่าตะเพียนกับใคร
ไข่เบิดทั้งหมดมันเป็นหลงฤดู
ตะเพียนต้องออกมาลาบ
ปลาหลงฤดูทุกมื้อจะ
แล้วกัน ต้มปลา
เขาจะกว่าผู้รู้นะ แต่แมงมันเลย
ปิ้งด้วย
ตะกี้ออกทีเดียวหมดละสมมตินี้แต่ว่าตกมาแห้งเดี๋ยวออกเลย แมงมันอะไร
เดี๋ยวจงไว้ย่อยสองตัว
เนี่ย
ให้จุกแก้วไปตัวหนึ่ง ไปเลี้ยง กับลุงศักดิ์ผมบอกผมบอกจะปลาดุก แกงใส่น้ำไม่สุกนะ
โอ้ยคนต้มจำมาเลย
บ่
อืม แล้วแต่ผู้มากแล้ว
ดูบ่อยากใกล้นะ อันตราย
ต้มจำใครอยู่
โอ้ยบักปวดบ่พอย่อย
กูเก็บโลกนะ
มันนะปัก
ลุก
วันลางคนกับแพ้เด้
บ่
บ่
แก้วก็บักเมียมบ่ย่านนะประเด็น
ไอ้ที่แล่นเขากินแต่แล่นนี่นั่งให้เลย เรียนแล่นเขา
ดิ้นตั้งกำไปย้อน
นิดน้อยนิดน้อยก็ปวด
บางเดียวเขาคุ้มมันหลายนะ
ถึงรูปปากกันแย่งกันแห้งปวดตะกี้เพียปักเพียสอดเพียใช่ป่ะ
ดิ้นปักมาเดียว
ทำทำไม
สอดเพียแล้วดึงไปมันเป็นยังไงได้เอา แควกัดมันออก บึงตะกี้อยู่ห้วยอะ
ถ้ามันอยู่ติดอยู่ใต้ตมมันใช้อยู่มัน
บางทีมีหนวดขึ้นมาเขาเอามือไปซ้าวไว้เอาสูงอยู่
แต่มันแห่โค้งขึ้นมานะมันดิ้น
ลูกแก้วปรากฏว่าปล่อยได้ไปอย่างน้ำเป็นแต่อยู่แต่ป่าเสียมก็ยังอยู่เนาะ เห็นป่าเสียมบ่
เสียงผมนะ
ปลาเทียมสองตัว
เตรียมหยุดขึ้นมาจากพุ่นแล้วจากพุ่นแล้วมาจากหน้ายายหวานด้วย
ปลากดไหม กดเหลืองนี่ไหม กดเหลืองหน่อย
ปรากฏกับเพื่อนอย่างเงี้ยมันบอกว่าปล่อยแต่
เซียนเนาะ
มันก็เป็นน้ำไหลนะใช่ไหมผมบอกแต่พูดนะมันบอกเขา ป่าสบายมึงแล้ว
ตาคุยนอนอยู่ตัวนึง
มันคุยพ่อ
ฮะ
ดิ้นต่ำๆอยู่เลย
กินแล้ว
ตาคุยนอน
โอ้ยมีแต่บักยิ้ววานลงไปเนี่ยขั้นพดแต่บักยิ้ว
ดิ้นเปอะ
คนละย่านตีนเปื่อยไปแล้ว
วันคุยไป
ไม่แม่นสิ
แล้วไปนอกก่อน
น้ำมัน เป็นย่าน
แล้วไป
ปลาเจ้ามันค่อยนอน
ไป
สุกแล้วจะเตี้ยน่ะ
ตะกี้ไปเฮ็ดยิ่งมา มีแต่หัว
เดี๋ยวนี้อยากกินงูนะรอหางู อาทิตย์หนึ่งเลยอย่างนี้มันขึ้นนะ
วาย
ไปพ่อไว้พ่นหนึ่งก็ว่าจะไปเอามันบกครบกูเอายิงมาถึงแล้วมาไว้บ่มีกูเล่นเอาที่วันนี้ไปพ่อพ่นนึงไปละ
กินนี่ยังงูเว้ย อยากยังไม่อยากกินกินงูเนี่ยเนี่ย
อ๋ออีเหลือว่ามึง
นาผู้อื่นเนี่ย
มือว่ามาก่อนนะ
เดินข้ามทางมือนะ
อยู่บ้องใดฮะ
โอ้ยว่ามันสุดทาง
อยู่บ้องใดผมเดียวเนี่ย
นาผู้อื่น
อาทุเสีย
นาผู้อื่น
มองเก่าวะมองท้าผมว่าแบบ
มองมัน
เออมันไปข้ามสาธุ
เดี๋ยวผมจะไปบุญพ่อลงเพียวเหียไปห้างเอา
เอาโมเมนต์ออกจาก
เอาใหญ่เลยไปยัง
โมเมนต์ออกจากสวนเขาบอกว่า
แปลกเลย มันก็
หมองที่เขามาอยู่บ้านน่ะบอก
มันใหญ่บ่กี่ตัวเก่าที่
สายงานค้างดิ
ยาคูอึงหมองที่เขามาเฮ็ดเฮียนอยู่ในสวนน่ะบอก
เปลี่ยนขามทาง
ผมว่าเขาเอาไปกินแล้วก็จอยเขาไป มั่งพบกับหวนด้วย ยังอยู่อ่ะ
อ่าตัวตัวมันก้อนเดียว ตัวทางก้อนอีกเครื่องนึง
ที่สิงเสือใช่ มันบ่ดำ ตัวนี้ซุ้มเรียนไฟหมู่ที่เป็นเจ้า
จะได้สองตัวเป็นบ่อยนะ
แต่ผมบ่ท่วมนี่เสีย
ไก่
ผมท่วมจอดรถทิมรถนะแดนเอางู
ติดดัง
ไอ้ที่ผมหาเป็นอาทิตย์นะมั่มเศร้าผมหาสองน้ำพ้น
กินหมู
เสื้อไปใส่ไปงูเห่าผมไปว่า
กินหมูอยู่กอไก่
งานที่ผมล่ำไป ว่ามันอู้
ผูเลย
อยู่กอเค้กแห่งขั้นโกโก้แล้ว ผมจะไปหาเอาอยู่ พี่อยากกินงูดิพี่
มาแล้วมาแล้ว
แต่อยู่ไส้เรียนนี่ตัวหนึ่งแล้วตัวทอคนมือแล้วเป็นงูสิงท้อง
แล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ที่บอกเยี่ยงไว้
สุกแค่บัดหวานหวานเนาะ
เอา เยี่ยมเลย
อ่ะ
ปาด
มาแล้วครับ
มาถ่ายแล้วไปด้วย
โอ้สองโลกว่า
เนี่ย
สองโลปลายผมว่า
ไป ครับเพราะว่าบนแป๊ะสามโลเลยสามโลขึ้นสามโลขึ้น
นี่ได้เปรียบเนี่ย
ปลาไก่
เบียร์
ไปได้
เนี่ยเนี่ย
นุ่ง
เอาเนี่ยไปไปนะ
ฮะ
เอาเนี่ย
เตือนพี่น้องทั้งส่วนโลกเขากินได้ไหม สี่ใบสี่ใบสี่ใบหกใบ
สี่ใบหกใบ
หกใบ หกใบครับมี
ตัวใหญ่
สี่ใบนี่
พวกไม้ซะ
สี่ใบนี่บุรีรัมย์
นะครับปลาคอใหญ่
ยาคอใหญ่ใหญ่เลยครับ
จะจุ่มไว้ยังไงนะ
ไป
ธรรมชาติเด้อธรรมชาติ
บักฮุงตอนบักฮุงอะนะ
จักวันนี้จะบ่มีคนหลาย
ธรรมชาติครับธรรมชาติ
เราแซ่บเลย
แซ่บ
อยู่
ทำไม่แล้วถ้าตามอีกหมดเลย
มากเลย
ยามมันหลายโพด
ที่เขาไปซื้อนี่แล้วเอาคือเก่าแล้วท่านมาสักสูงกว่าเอาแบบเก่าแล้ว แบบเก่ามาเด้อคือเก่า
เอาสุกแล้วพุดาป้าดไข่เป็น
อะไรนะ
ไข่มันบ่ไข่
ล้าน
อืม
มัน
ตุ๊กแก้ว
ครับ
ไข่มันบ่สุกอย่าไป
ไข่มัน
จะยุ่งเลย ดำแซ่บ
ไข่สุกแล้วมันสุกแล้วมันเป็นยังไง
ใส่มันก็บอก
เอา
ล่ะ
บ่บ่ต้องเอา
แต่เส้นดิบยังกินแล้ว
มันบ่สุก
ไปปิ้งไหม
ทุกตัวแกนมันก็
ว้ามันสุกแล้ว
เส้นดิบกินแล้วเอามาชิมดู
ไข่ปิ้งอ่ะที่ดังปลาเค็งนะมันจะเป็นอย่างนี้
เส้นดิบยังกินแล้ว
เออมันสุกแล้วเนี่ยวะ
ไข่มาชิม
ที่เขาไปซื้อปลาเค็งปิ้งอะนะ
เนี่ยงัวก็ยังกินอ่ะ
ไข่ปลาแซลมอนยังกินแล้วเว้ยเนาะถูกไป จะปลาแซลมอนกินไหม
มันสุกแล้วมันน่ะ
กินพอแล้ว
ไข่หวานหวานอืม
นี่เชื่อเดี๋ยว นี่อย่างนี้เจ้าสิหาอย่างนี้
ไข่ปลาแซลมอนยังกินแล้ว
ไข่มันบ่นั่นดอกไข่ปิ้งนะ
มีตัวกับไปปิ้งไงเพิ่นดิ
ไข่ดาวไข่ดาว
เออ
แต่ว่าขันมันออกลูกแล้วจอยเราเด็ดตุ๊กแก้วนะผมว่า
ที่ตม
โอ้ยมีแต่หัว
แบบ มีแต่หัวแล้วก็ตัวเลี้ยว
ปวดตีน
นี่ไม่ได้ซุปนะไข่มัน
ที่ตมอบ
ไว้ใช่ไหม ไว้
ที่ตมอบแล้วเผาแล้ว แล้วไฟแบบลุม
ครับ
อ๋อมันบานเนี่ย แล้วมันสุกแล้วมันได้ทำนี่แหละไข่มันอันนั้น
อ่ามันไข่
มันเป็นไข่ต้ม
อืม
ไข่ไข่ปิ้ง
ชั้นหนึ่งมันจะสุกอยู่
อืม
นี่มันเป็นไข่วิ่ง
ถ้าไปซื้อไป ปลาเค็งปิ้งอะนะไข่ก็เป็นอย่างที่ไหม
เออ
เออมัน
นี่แล้ว
จังหันแหละมันไข่นอก
คนก็เลยบ่คิด
มันคนว่า
ฤดู
ว่ามันต้องเป็นที่ดังไข่ไง
บุสุก
หัวมันเนี่ย
นี่ไข่ปลาปลาเนี่ยที่เขาเสียไม่ไปยังไข่ปลาเสียน่ะที่เขาเฮ็ดกันเสียไม่ขายนั่นแหละนะที่
แก้มมันแซ่บดอก
อืมอืม
ไข่ปลาสลิด
แซ่บ
เออ
พริกพริกแก้ว
จำไว้
เป็นเส้นนะ
แก้มันหนัก
มันใหญ่เด้
เป็นเส้นตัวแก้มป่ะ
ตัวผู้เฒ่าว่า
อ๋ อไข่กินมันเรียกว่าที่หนาวเลย
คือแก้ม
คือ
แล้วเรากินก็กินก็
ผู้สาวเด้
ซึ่งมันยั่งยุ่น
โอ้ยยายสู้นะ
นะตัดด้วย
ซึ่งมันนั่งยุ่นปีหน้าก็สิตัวใหญ่จังซี่
ว้าดูไอ้ตาบอกขาด
ประมาณสามปีไว้ เนาะ ไม่ว่าใช่
ทีเดียว
ผู้หากินหาง
นะ
มันว่าอยู่ไง
ปีเดียวไหมบนเสื้อแล้วปลาปีเดียว
สามปี
เนี่ยเป็น
อืมสามปียังไง
อืมเนี่ยไปเบิ่งเจ้า
อืมมันสุกแล้ว
เนื้อมันบ่หยาบเด้
นี่บ่ยาว
นะ
ไอ้ปีเดียวใช้กันเลี้ยงปลาพ่อขาย
มันหนึ่งในแตกปุ๊เลยบัดนี้
ไม่อย่างเนาะ
บ่แม่มันกินโตที่ว่ามันสมบูรณ์มันกินหลายมันกินหมูมันเด้
อาหารดีนะ
เจ้านาคันเผาเนี่ยมันจะนั่นอยู่
มีเวลาหน่อย
โอ้ยังอีกหลายอยู่เนาะลุงศักดิ์
เกลือ
มันปากไง
เนาะ
ก็เกลือโอไป
มันเลยไปกินมันกิน
ปลาตุ๊กแก้วเนี่ย
อืมตาหลาย
มันมีเวลาหน่อยมันก็เลยบ่ได้ปิ้ง
หลาย
ได้ได้อบ
เพราะว่าแต่กี้เป็นสาน้อยๆลูกมันก็ได้เป็นแสนคนเนาะสาหน่อย
โอ้ยแล้วพอมัน
คือตาเอา
เนื้อพัดลมทอ
โอ้ทำไมนั่นนะนั่นนะเกือบ
เอาแห้ง
ตีนเหยียบลงหลุมเลยปลาดุกเป็นซ่านะใช้แก้วอย่างนี้
เอาแห้ง
ไปกลางมองเลยแก้วกับพิษนะปะคอนะ เมื่อกี้นะ
เนี่ย
ทำไม
เนี่ยเอาไปลงมา
ยังทำไม พระเจ้าเรียนไพ่ดีๆนะ
สา ประตูประตูผมวันเลยเกิดขึ้นเนาะสาหน่อย
โอ้ยลงไหลก่อน
แม่นบ่ ตา
มันเป็นซ่า
ลงไหลซ้ำนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
พอมัน อาจารย์ปลาขึ้นสุดบัดลงมาลงอยู่ท้ายแก้วเลย ตั้งแต่บุมีน้าเจ้าหวานเมื่อกี้พระเจ้าทันเลย